ได้ครับถึงแล้วนะครับ
ว้าวถึงแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราเชฟร้อน
ฟาร์มรัก
ตอนที่ 3 Life in Phuket ไม่มีเสื้อ
Right in ภูเก็ต ผมผู้ช่วยเชฟหนุ่มธนาหนวด
ผมสี่กตาธิการ เชฟจอมป่วน
และวันนี้นะครับเรามีพิธีกรรับเชิญ2ท่านครับได้แก่
คุณเกียร์
เกียร์สมอลด็อกครับ
แล้วก็คุณเอลินนะครับ
สเมิร์ฟแคท
ไม่ใช่
สนับสนุนโดยบิสโตน
Always with you
อยู่เคียงข้างคุณเสมอ และวันนี้ครับเราอยู่ที่เดอะพาภูเก็ต
ครับผม พวกเรา The Par ภูเก็ต
วันนี้นะครับ พิธีกรรับเชิญเรามาด้วยเบนซ์ SLK แต่ผมกับเชฟซีมาด้วยจักรยานคันเก่า จากตอนที่แล้วอาจจะเป็นแบบเดี่ยววันนี้เรามาแบบ twin แพ็คคู่
เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ภูเก็ต เรามาดูกันว่าเมนูเด็ดๆของที่ The Par ภูเก็ตเป็นเมนูอะไร เป็นเมนูมะเขือม่วง เดี๋ยวเราไปตามดูกัน
ไปดูกัน
เมื่อมาถึงโรงแรมเดอะพาภูเก็ตก็เรียกว่าเป็นโรงแรมที่มีความสวยงามและทันสมัยมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม ก็คือด้านหลังของโรงแรม เขาได้มีการปลูกผักสวนครัวรั้วโรงแรมกินได้ เอาไว้ทำอาหารให้แขกที่พักอาศัย และวันนี้หนึ่งในวัตถุดิบที่เราจะเอามาทำก็คือมะเขือม่วง ในระหว่างที่สองเชฟไปเตรียมเมนูอาหาร เราจะปล่อยให้สองคู่รักไปเลือกห้องพักได้ตามใจชอบ แสงอาทิตย์ลับฟ้าที่ภูเก็ตคราวนี้ เขาจะเลือกห้องนอนแบบไหนกันนะงงจุงเบย เออเตียงเดียว เขินจุงเบยพูดอะไรดีเนี่ย
มาเที่ยวด้วยกันครั้งแรกเขินจุงเลยเนาะ
เอ้ยกระแสเข้ามาอีกนิด เพื่อชีวิตในวันข้างหน้า โอ้ใกล้ชิด พูดอะไรดีวะเนี่ย
เออตัวเองข้างนอกมีทางออกไปสระว่ายน้ำด้วยนะไปดูกันไหมอะ
ก็ดีนะครับ
Yes เตียงจ้ะเดี๋ยวพี่มาใหม่ ตอนพี่ขอไปดูตุ้มๆก่อน ว้าวทูพิช แหลมจุงเบยนุ่มที่สุดในสามโลก โอ้โฟกัสโฟกัส รวบรวมสมาธิไว้ที่แผ่นหลัง โอ้ใกล้ชิดโฟกัสโฟกัสโฟกัสโอ้โฟกัส โอ้สวีทโอ้ใกล้ชิด
หลังจากที่เรียนรู้กันมา 4 ปีแล้วอ่ะ ขอสวีทบนเกาะสวะแบบห้อง Presidential Suite หน่อยนะที่รักนะ
จ้า ฮันนีมูนเมื่อไหร่ ห้องนี้น่าจะเหมาะที่สุด เราจะได้บุมบุมกับบรรยากาศสวยๆนะตัวเองนะ
จ้าบุ๋มบุ๋ม ที่รักอยู่ไหนอ่ะ
แมวน้อย
เอ้า แตงอยู่ไหน
แมวน้อยก็อยู่นี่
เขาอยู่นี่ กว่าจะเจอ
อืม
เอาไม่หมุนนะอยากหมุนมั้ง
ห้องมันใหญ่ไปหรือเปล่าทำไมเขาหาตัวไม่เจอสักที
จ้าใหญ่ ใหญ่มาก
ชีวิตพี่ไม่ได้โรยด้วยกุหลาบ แต่อ่างพี่โรยด้วยดอกจำปี
ที่รักที่รักว่าห้องนี้เป็นยังไงอะสวยปะ
ชอบ
อะไรนะ
ชอบ
ที่รักพูดดังๆหน่อยดิห้องอยู่ไกลอะไม่ค่อยได้ยินเลย
ตัวเองเดินมาหาเขาดีกว่าปะ
เฮ้ยเตงเดี๋ยวมีอีกตั้งหลายห้องนะ เราไปดูห้องอื่นกันดีกว่า
อ๋อจ้ะจ้ะโอเคจ้ะ ขณะนี้พวกเราก็อยู่กันที่สระน้ำเดอะพาภูเก็ตนะฮะ ในขณะที่เรากำลังเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะฮะ เชฟซีของเรานะครับ ก็ได้ไปจัดเตรียมวัตถุดิบนะครับ เพื่อจะทำเมนูมะเขือม่วงโอกาแตงนะครับผม
ใช่ค่ะส่วนผู้ช่วยเชฟหนุ่มธนานะคะ ก็กำลังไปหาวัตถุดิบ
ครับ
นั่นก็คือมะเขือม่วง
ว้าว ใหญ่มาก <laughs> ครับผม เมนูจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน
เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ The Par Phuket วันนี้เรามีเมนูอะไรพิเศษนะครับ
ก็อูกระเต็งค่ะทำจากมะเขือยาวค่ะมะเขือม่วงค่ะ
มะเขือม่วงของที่นี่มีความพิเศษยังไงครับ
ก็คือว่าเราปลูกเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยค่ะ
ปลูกเองนั่นคือมะเขือปลอดสารพิษ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเก็บได้
3 เดือนค่ะ
บอกตรงๆเลยครับมะเขือที่เดอะพานะครับถูกนะครับมีขนาดนี้แต่ถ้าผมปลูกเองที่บ้านนะครับ ยาวกว่านี้แน่นอน confirm
วันนี้วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้ว เราก็มาดูกันว่าเชฟแหม่มเขามีอะไรมาโชว์เราวันนี้มีอะไรบ้างครับผม
มะเขือม่วงค่ะ บิชาเมลค่ะ
บีชาเมลนะครับบีชาเมลนี่คือครีมซอสขาวนะครับผม
ค่ะ ครีมซอสขาวค่ะ ค่ะ เป็นคองกาเซ่ค่ะทำมาจากมะเขือเทศค่ะ
ของกาเซ่ ทำมาจากมะเขือเทศ
มอสซาเรลล่าชีส
มอสซาเรลล่าชีสนะครับ
ค่ะ เนยค่ะแป้งว่าวค่ะ
ตัวนี้แหละครับผมชื่อของแป้งครับเป็นแป้งตาว่าวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ผมคิดไปไกลเลยครับคุณผู้ชมแป้งว่าว
<laughs> พริกไทยดำป่นค่ะ
พริกไทยดำป่นนะครับ
ค่ะ เกลือค่ะ
เกลือ
มันฝรั่งค่ะ
มันฝรั่งเรามาเริ่มที่ขั้นตอนไหนก่อนดีครับผมเริ่มที่แป้งลาซานญ่านะครับอันนี้เรียกว่าแป้งลาซานญ่าใช่ไหมครับ
ค่ะ แผ่นลาซานญ่าค่ะ
แผ่นลาซานญ่าใช้เวลาต้มกี่นาทีครับผม
ค่ะค่ะ 12 นาทีค่ะ
12 นาทีจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งลาซานญ่าวางนะครับ
มัน วาง แล้วเราก็ต้องลงด้วยบิชาเมลก่อน
ทาด้วยบิชาเมลครับผม
ค่ะ นี่
พอทาเสร็จแล้ว
ค่ะ เราก็เอามะเขือ
เราก็เอามะเขือ
นี่ค่ะ
อ๋อมะเขือคลุกด้วยแป้งนะครับผม
คลุกกับแป้งเรา
คลุกด้วยแป้งเบ้าเอาเนยใส่กระทะ
ค่ะ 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 แล้วเราพาไปกริลค่ะ
แล้วเรา
มีอะไรจะบอกผม
เอามะเขือไป
ค่
ได้นะครับผม
grill โอเค
ะ
ช่วยได้ครับผม
ครับธนาดูแลมะเขือด้วยนะครับ
โอ้อย่างดีเลยครับ
ดูแลให้มันยาวอย่างดีนะครับผม
ได้เลย ผมมีเรื่องจะถามเชฟแหม่มอยู่เรื่องนึง รู้ไหมครับว่าทำไมพวกผมถึงอ้วน
กินเยอะค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เทสอาหารบ่อย
ไม่ใช่ครับผมใช้ซันซิลครับ งงใช่ไหมครับว่าซันซิล
งงเลยครับผมยังงงคุณธนาทำไมพวกผมถึงอ้วนเพราะว่าคุณใช้ซันซิลครับ
เพราะว่าผมมีน้ำหนักขึ้นภายใน7วันครับผม
ผมมีน้ำหนักขึ้นไป7 วันทุย แล้วก็ทำซ้ำอีกหนึ่งชั้นเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอเคครับ
เชฟแหม่มครับการทำอุกาแตงเนี่ยเราทำทั้งหมดกี่ชั้นครับ
สามชั้นค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นมาตรฐานของ
เป็นมาตรฐาน
ค่ะของเชฟที่จะทำแล้วก็คือ สำหรับพอทานต่อหนึ่งที่คือพอดีเลยค่ะ
พอเรากัดเข้าไปเราจะได้
อ๋
ค่ะ
รู้สึกว่า
อ
ค่ะ
เนื้อ
สำหรับ 1
มีมะเขือ
มีมะเขือมี
พอชั่นคือ 3
ค่ะ
อะไร
ชั้นแต่พี่แหม่มครับรู้ไหมครับว่ามาตรฐานของคุณหนุ่มเนี่ยอยู่ที่กี่ชั้นครับ
ค่ะ ห้าชั้น
อยู่ที่7ชั้นครับเขามาตรฐานผู้ชายชั้น7ครับ
สวรรค์ชั้น 7 คุณผู้ชมครับมะเขือม่วงอูกระแตงนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมมะเขือม่วงตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปอบเดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ
อบกี่นาทีครับเชฟ
15 นาทีค่ะ
15 นาทีแป๊บหนึ่งนะครับ
15 นาทีเดี๋ยว 15 นาทีเดี๋ยวมารอชมกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
มาแล้วนะครับ15 นาทีไวเหมือนกัน6กินหอมชวนกินมาแต่ไกลๆ เมนูลาซานญ่าแบบไทยๆมะเขือพ่วงอูกาแตง มะเขือม่วง มะเขือ ม่วง อูกาแตง กูติดมะเขือพวง เมนูลาซานญ่าแบบไทยๆนะครับอูกาแตงมะเขือม่วง
ไม่ใช่
เมนูลาซานญ่าแบบไทยๆมะเขือม่วงอูกาแตง อยากจะชิมแล้วสิครับเชฟ
หิว ใช่ครับแต่ว่าคุณคงจะไม่ได้ชิมครับเพราะว่า
ทำไมล่ะครับ
จานนี้มันสำหรับคู่รักครับผมคู่รักที่มาพักที่เดอะพาภูเก็ต
แล้วเขาอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
เขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณไปเสิร์ฟให้เขาสำหรับคู่รักที่อยากทานมะเขือม่วงโอกาแตงที่ปลูกโดยไร้สารพิษนะครับ พบกันได้ที่เดอะพาภูเก็ตนะครับผมแนะนำว่าอร่อยที่สุดครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เมนู มะเขือม่วงอูกระแตงครับผม
โอ้โห ส่งถึงที่
ลองชิมดูนะครับผมว่าเป็นยังไง
นี่น่ากินมากเลยครับ
ไหนดูสิ
บอกตรงๆครับอดอีกแล้วครับ
เฮ้ยน่ากินมากครับ
อร่อยนะ
พอสักคำได้ไหมครับ
อยากกินนะ
เขาชอบคู่รักนะ
โอ้โหอดอีกแล้วครับคุณหนุ่มอดอีกแล้วครับตอนนี้
เออ ขอได้ไหม
เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอคะได้เวลากินของคู่รักแล้วค่ะ
ได้เวลาเล่นน้ำของเราแล้วครับคุณธนา
เดี๋ยวผมจะป้อนคุณธนาหนึ่งคำนะฮะธนาครับ
คุณธนา
ธนาครับ
ถ่าย ถ่ายกลับถ่ายกลับ
เขียนลงไปเลย
คุณธนาครับ
โอ้ my
เอลินครับ
ได้เวลาเล่นน้ำคุณธนาแล้ว
ความ มึงให้กูกระโดดเลยไม่ได้ไง
ได้เวลาเล่นน้ำกันแล้วครับ
จบเลย